เช็คกับดักหนูที่ดักไว้กันเมื่อวานนะครับ
สวัสดีตอนเช้าครับผม
วันนี้ผมตื่นสายอีกเช่นเคยครับ มาจน7โมงแล้วแต่ว่าบรรยากาศตอนเช้าก็ยังเย็นๆอยู่นะครับหมายแรกที่ผมดักเหยื่อปูไว้มันดูไม่ได้นะครับ
จะ บอกแล้วครับ เช็ค
เพราะว่าไฟล์เสียหาย ผมพยายามกู้ไฟล์นะแต่ทำไม่ได้ แต่ว่าไม่โดนนะครับที่ใส่เหยื่อปูเรามาสู่หมายต่อไปเลยนะครับเป็นหมายหน้ารู
หมายหน้ารู
ไม่โดนนะครับ ไม่มีรอยกินด้วยซ้ำผมจะไม่เก็บกลับนะครับ
เงียบกิ๊บ
เพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่าบางทีถ้ามันไม่โดนก็ต้องใส่เอาไว้สักวัน2วันเพราะฉะนั้นผมจะเหลือไว้อีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเหมือนวันนี้เมื่อคืนมันล้มแรงมากเลยนะครับ
เอาแล ว
จุดนี้เป็นจุดที่ทางหนูสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองเช็คกันว่าจะเจอหรือเปล่า
ทางปริศนา
นี่ครับ เงียบกริบเลยครับไม่มีอะไรนะครับ
เงียบกริบ
หรือว่าหนูไม่ออกหากินนะตอนกลางคืน
ไม่โดนฮะ
เมื่อคืนมันลมแรงมาก ผมคิดว่าหนูน่าจะไม่ออกหากินนะ
แปลกว่ะ
เดี๋ยวดูพิกัดเหยื่อปูอีกข้างหน้าครับ
กิ๊บเหมือนกัน
เหยื่อปูจุดที่2ก็ไม่โดนครับ ผมหาหนูไม่หมาน 2วันแล้วนะทุกคน
ไม่ยังไม่กินนะ
วันนี้รู้สึกแปลกๆ เหมือนจะแบบดวงไม่ดีเลยนะครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่เราเห็นหนูแทะเปลือกหอยไว้นะครับ
หลังนี้ มีห้อย โอ้
แต่ก็ไม่โดนเหมือนเดิมครับ เงียบกิ๊บไม่มีรอยเลยครับ แปลกมากวันนี้ จุดนี้เป็นจุดที่ผมดักห่างเพื่อนที่สุดแล้วนะครับก็มีหลังเดียวด้วยนะ
หายนี่ เฮ้ยกลับหาย
ซึ่งมันก็กลับหายนะครับ
เอ้า
มีเชือก ต่อไป
กลับ
เหมือนจะลั่นนะ
เชือก โอ้
ไม่โดนนะ ไม่รู้ตัวอะไรมาทำให้ลั่นนะครับ
ลั่น
ก็เดี๋ยวลองดักไว้อีกนะ พรุ่งนี้เรามาแก้มือ คือแบบส่วนมากมันจะแบบเงียบๆ เหมือนไม่มีอะไรออกมากินอะไรเลยอะทุกคนดูดิ อันนี้ก็ไม่โดนครับ
เงียบกิ๊บ
ก็คือแบบ แปลกๆอะวันเนี้ย
อ้าว
แต่ว่าผมได้ปลามาด้วยนะวันเนี้ยลืมบอก
เหยื่อปูอันที่สาม
แต่ว่าคลิปปลาเดี๋ยวผมลงให้แยกแล้วกันนะ อันนี้ก็ไม่โดนนะครับ ก็คือพิกัดที่แบบ
อ้า ว
มันจุดแบบมีรอยหนูแต่ไม่โดนแบบไม่โดนเลยนะครับ เราเหลือแค่ 3 อันนะครับตอนเนี้ย
แปลกมากเลยนะเนี่ย
ข้างหน้าก็คือมีเหลืออีกป่ามันอีกตัวหนึ่ง มีจังหวัดไหนใกล้เคียงผมที่หนูเยอะๆบ้างพอที่ผมแบบว่าจะขับรถไปลองดักที่ต่างจังหวัดดูบ้าง
เฮ้ย หมดหวัง หมดหวัง อีกสามอัน
ตอนนี้ผมอยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับ
อีกสามอัน
ซึ่งนักล่าหรือว่านายพรานแถวนี้ค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยไม่โดนอีกแล้วครับ
นี่ก็ไม่โดน
เหลืออีกกับสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นกับป่ามันที่เราเห็นรอยกัดมันนะ
เอ้ย อีกสองอัน
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะครับ จุดสุดท้ายว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ความหวังสุดท้ายของหมู่บ้าน
สอง
แต่เราไปงมปลามาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมลงเป็นคลิปแยกให้แล้วกัน มาเจอรอยขุดเพิ่มนะครับ
โอ้ย
รอยขุดที่เราเจอเมื่อวานนะครับ
รอยขุดเมื่อคืน
ก็คือตอนนี้มันมีรอยแบบรอยกัดมันใหม่ๆเลยอ่ะ แต่เราวางแค่อันเดียวนะครับ
เอ้า
แล้วนี่ครับ กับดักผมลั่นอีกแล้วทุกคน
กลับลั่น
ลั่นแต่ไม่ติดอีกแล้ว เนี่ยดู โอ้โหกลับลั่นแบบ ไม่รู้มันโดนตัวอะไรมาแบบกวนนะ
แต่ไม่โดนเลย
เซ็งเลยอ่ะไม่ติดอ่ะ วันนี้ก็ไม่ได้สักตัวเดี๋ยวไปดูที่น้านะครับว่าน้าจะได้หรือเปล่าโอ้วันนี้ผมไม่หมานเลยอะทุกคน2 วันแล้วนะที่ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวรอไปดูที่น้าครับว่าน้าจะได้หรือเปล่า
นั่งจุ้ยเลยเนาะ เอาคือถึงเป่า
นี่ดิ หนึ่งหาง
สรุปก็คือน้าก็ได้มา1ตัวเหมือนกันนะครับน้าบอกว่าที่น้าดักก็คือแบบทางหรือว่าหนูเยอะมากๆเลยแต่ว่าไม่โดนไม่กินน้าก็งงอยู่ทำไมมันไม่โดน
บ่ได้จักตัวเลย บ่ได้ เอาได้ตัวเดียว
ก็เลยคุยกันไว้ว่าตอนเย็นเดี๋ยวเราจะมาดักอีกรอบนะครับแก้มือนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อคืนลมแรงก็ได้นะครับหนูก็เลยไม่โดนไม่เป็นไรครับการหาอยู่หากินมันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นเรื่องปกติแต่ว่าวันนี้น้าชนะผมอะน้าได้มา1ตัวผมไม่ได้สักตัวเลย
เก็บกันหรอบ่ เก็บ บ่มีบ่ คือกันล่ะ